พูดคุยเรื่องเข้าไทย ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า ไทยยกเลิกกฎโควิดหมดทุกอย่างแล้ว แต่เรายังต้องรู้อะไรอีกบ้าง ก่อนอื่นเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียดได้ใน gonoguide dot com slash reopen ดูลิงก์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือรวมหัวข้อเกี่ยวกับการเข้าไทยที่ออฟเคยพูดเอาไว้ ทวนนิดนึงว่าช่วงนี้เข้าไทยก็จะได้สิทธิ์ของฟรีวีซ่า สี่สิบห้า วันจากเดิม สามสิบ วัน จนถึง สามสิบเอ็ด มีนา หกหก เป็นวันสุดท้ายที่เข้าไทยแล้วจะได้ปั๊ม สี่สิบห้า วัน ไม่ใช่วันสุดท้ายที่จะอยู่ในไทย สี่สิบห้า นะ ก็คือถ้าเข้าหลังจากนั้นจะได้ สามสิบ วัน โอเค อันนี้ก็คือการตอบคำถามจากทั้ง TikTok แล้วก็ทั้ง YouTube ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องเข้าไทย ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เป็นหัวข้อที่เหมือนไม่น่าจะมีอะไร ก็เปิดหมดแล้วแล้วมันจะมีอะไร แต่มันก็มีทุกที มาดูคำถาม ก็ยังคงเป็นเรื่องของตมสามสิบ ก็คือการแจ้งที่พักชาวต่างชาติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องแจ้งทุกคน ยกเว้นคนที่มีพาสปอร์ตไทยเท่านั้นที่ไม่ต้องแจ้ง นอกนั้นแจ้งทุกคนครับ เพราะว่าจะมีเคสอยู่เรื่อยเลย เคสนี้ต้องไหม เคสนั้นต้องไหม ทุกคน ยกเว้นพาสปอร์ตไทย อย่างอันนี้ก็แฟนจะเดินทางจากเยอรมันมาไทย วันไหนก็แล้วแต่ แล้วจะมาพักสามสัปดาห์ ต้องแจ้งตมไหมคะ เพราะเมื่อก่อนไม่เห็นต้องทำอะไรเลย เลยงงๆ ถ้ามาแค่สามสัปดาห์เนี่ย ก็ก้ำกึ่ง คือถ้าเราไม่ได้มีเรื่องต้องติดต่อตมเนี่ย อย่างเช่นไปขออยู่ต่อ หรือไปเปลี่ยนวีซ่า ก็อาจจะต้องหรือไม่ต้องแล้วแต่วิจารณญาณ แต่ถ้าต้องติดต่อตม อันนี้ต้องทำแน่นอน การแจ้งที่พักภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คนที่พักโรงแรมเนี่ย โรงแรมเขาเป็นคนแจ้งให้อยู่แล้ว ฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะไม่รู้ แต่คนที่มาพักบ้านคนไทยเนี่ย ก็คือเจ้าบ้านต้องเป็นคนแจ้ง รวมถึงคนที่ไปเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดเนี่ย เจ้าของห้องพักนั้นก็ต้องเป็นคนแจ้ง ก็คือไม่ใช่ตัวชาวต่างชาตินะ ตัวเจ้าบ้านของที่นั้นๆต้องเป็นคนแจ้ง ส่วนคนที่บอกว่างั้นเข้ามาก็พักโรงแรมก่อนให้เขาแจ้งแล้วหลังจากนั้นก็มาอยู่บ้านคนไทย ก็คิดว่าตามทฤษฎีตอนที่เปลี่ยนสถานที่นั่นแหละ ก็จะต้องแจ้งอีก แล้วทำไมบางคนไม่โดน ก็เพราะว่าเขาสุ่ม เขาไม่ได้ตรวจทุกคน แต่คนที่มีเรื่องต้องติดต่อตมเนี่ยจะต้องทำแน่ๆ ส่วนวิธีแจ้งก็คือเอาเอกสารก่อนนะ อย่างแรกก็พาสปอร์ตตาประทับที่ตมปั๊มให้ที่สนามบิน แล้วก็เอกสารเจ้าบ้านก็คือสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้าน ใครมีชื่อเป็นเจ้าบ้านก็คือคนนั้น แล้วก็ไปแจ้งก็คือไปเองก็ได้ หรือให้คนอื่นไปแทนก็ได้ หรือส่งไปรษณีย์ก็ได้ คือตมที่อยู่ในท้องที่ของเราอ่ะ หรือแจ้งทางอินเทอร์เน็ต immigration dot go dot th หรือแอปมือถือ section สามสิบแปด ย้ำว่าแจ้งทุกคนครับ ยกเว้นพาสปอร์ตไทยนะนะ ไม่ว่าเคสไหนจะ non-O จะฟรีวีซ่า จะท่องเที่ยว จะมาแป๊บหนึ่ง จะต่อวีซ่า หรืออะไรก็แจ้งหมด ยกเว้นแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องต้องติดต่อตมก็อาจจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ เพราะว่าบางท้องที่ที่เขาเคร่งเขาก็ปรับ แต่ถ้าท้องที่ที่เขาไม่เคร่งก็เขาอาจจะใจดีก็ได้ ต่อมาสามีจะเข้าไทยจากออสเตรเลียด้วยฟรีวีซ่าอยู่ไม่เกิน สามสิบ วัน สามารถทำเรื่องเปลี่ยนเป็น non-O ได้เลยไหมคะ หรือต้องอยู่นานกว่านั้น เช่นต้องต่ออีก สามสิบ วันก่อน ถึงจะไปเปลี่ยนเป็น non-O ได้ ต้องอธิบายนิดนึงว่า non-O เนี่ยคือวีซ่าสำหรับคนที่จะอยู่นานๆ เบื้องต้นจะได้ เก้าสิบ วันก่อน แล้วก็ต้องไปขออยู่ต่อก็คือได้อีกครั้งละ หนึ่ง ปี แต่จะทำได้เฉพาะบางกรณี อย่างเช่นเป็นสามีหรือภรรยาของชาวไทย หรือเป็นพ่อแม่หรือลูกก็คือครอบครัวนั่นแหละ นะมีหลักฐานทะเบียนสมรสหรือสูติบัตร หรือถ้าเป็นเกษียณก็ต้องซื้อประกัน long stay ครับ อันนี้คร่าวๆ แล้วก็การไปขอเปลี่ยนเนี่ยก็คือสามารถทำได้ก่อนล่วงหน้าก็คือประมาณ สิบห้า วันก่อนที่จะหมดอายุ คือหมดอายุของทุกรอบอ่ะ ถ้าเกิดมาฟรีวีซ่า สามสิบ วันก็ก่อนหมดฟรีวีซ่าไง ก็ไป สิบห้า วันก็ไปทำ หรือถ้าต่อไปอีก สามสิบ วัน ก็ก็ก่อนหมด สามสิบ วันนั่นแหละ คุณออฟบัลแกเรียเดิมวีซ่า on arrival สิบห้า วันก็เพิ่มเป็น สามสิบ วันใช่ไหมคะ เออ ตอนแรกเราก็พูดแต่ฟรีวีซ่านะ <laughs> ว่า สามสิบ เป็น สี่สิบห้า วีซ่า on arrival ก็เพิ่มได้จาก สิบห้า วันเป็น สามสิบ วัน แต่ตอนขออยู่ต่อจะได้อีกแค่ เจ็ด วันเท่านั้นเอง เมื่อกี้บอกว่าตมสามสิบแจ้งที่พัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ เคสเดียวที่ไม่ต้องแจ้งคือพาสปอร์ตไทยใช่ไหมครับ แต่เคสนี้ แปลกดี <laughs> แต่ก็ไม่ต้องแจ้งเหมือนกัน <laughs> ก็คือพี่กับสามีกลับไทย สี่ อาทิตย์ แค่มาเที่ยวนอนโรงแรมตลอด ไม่นอนบ้านเลย ก็ไม่ต้องแจ้งตมใช่ไหมคะน้องออฟ บางทีมันก็ใช่ แต่คิดไปคิดมา สี่ อาทิตย์อยู่โรงแรมอย่างเดียว ใช่โรงแรมใช่ไหม ไม่ใช่เป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดนะ ถ้าโรงแรมเลยนะ โรงแรมจริงๆเลยนะ ก็ลอง confirm กับพนักงานก่อนว่าเขาแจ้งให้แน่ใช่ไหม ถ้าโรงแรมจริงๆเลยก็โรงแรมมีหน้าที่ต้องทำ แต่ถ้าอพาร์ตเมนต์คอนโดเนี่ยถามเจ้าของก่อนว่าเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่า คำถามถัดมาเพื่อนๆที่มีพาสปอร์ตต่างชาติ แล้วก็พาสปอร์ตไทยอาจจะหมดอายุ หรือใกล้หมดอายุ หรือหาย อันนี้คือจะสามารถเข้าไทยมาเลยได้ไหม คือโดยปกติถ้าใช้สิทธิ์ของชาวต่างชาติอยู่แล้ว ก็เพราะมันเป็นพาสปอร์ตต่างชาติใช่ไหมก็เป็นเรื่องของฟรีวีซ่าอะไรกันไปที่พูดตอนแรก แต่ว่าบางทีเราอยากจะใช้สิทธิ์ที่เคยเป็นคนไทยมาก่อนจะได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของวีซ่า เอาคำถามของเขาก่อนละกัน เขาเป็นการแชร์นะ พาสปอร์ตของพี่เหลือเดือนหนึ่งจะหมดอายุคงหมายถึงพาสปอร์ตไทย เขาก็ไม่ให้ค่ะ ต้องไปทำใหม่ก่อนถึงบินได้ประสบการณ์ตัวเองค่ะ เขาก็ไม่ให้เนี่ยคงหมายถึงสายการบิน เพราะว่าถ้าจะใครจะตรวจเนี่ยก็คือต้องเป็นสายการบินเป็นคนตรวจ ตอนที่เราไปโหลดกระเป๋าใหญ่นั่นแหละ ทีนี้อ้อมมีคำแนะนำอยู่ในคลิปหนึ่งว่าตอนที่เข้าและออกประเทศตัวเองเนี่ยก็ต้องใช้พาสปอร์ตของประเทศของเรานะ นั่นหมายความว่าตอนที่ซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยควรจะซื้อเป็นชื่อตามพาสปอร์ตต่างชาติ และเวลาไปยื่นตอนเช็คอินที่สายการบินเนี่ยก็ยื่นพาสปอร์ตต่างชาติไป เขาก็จะไม่รู้ว่าพาสปอร์ตไทยของเรามันยังไง เพราะพาสปอร์ตไทยเนี่ยจะมายื่นกับตม.ตอนมาถึงประเทศไทย ฉะนั้นตอนเข้าออกประเทศตัวเองก็พาสปอร์ตต่างชาติอย่างเดียว ทั้งตอนขาออกแล้วก็ขากลับเข้ามา ไม่เกี่ยวกับพาสปอร์ตไทยเลยนะ แล้วก็ตอนที่เข้าไทยนี่แหละ เราก็ยื่นพาสปอร์ตไทยที่หมดอายุไปดูว่าเขาจะว่ายังไง เพราะบางคนก็บอกว่าถ้าเพิ่งหมดอายุไม่นานเนี่ยตม.ก็อาจจะบอกว่าเอออย่าลืมไปทำใหม่นะ ก็หยวนๆไงตามสไตล์ของประเทศของเรา แต่ถ้าเกิดหมดอายุมานานแล้วเขาอาจจะบอกจะจะปรับแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวจะชี้ให้ไปทำตอนนั้นเลย ครับ ฉะนั้นจำไว้ตอนที่เข้าและออกประเทศตัวเองใช้พาสปอร์ตต่างชาติ แล้วก็ซื้อตั๋วก็คือพาสปอร์ตต่างชาตินะ เข้าและออกไทยเท่านั้นถึงจะใช้พาสปอร์ตไทยที่ที่หมดอายุยื่นให้เขาดู อันนี้ไม่ได้ confirm นะว่าตอนเข้าไทยแล้วมันจะได้หรืออะไร แต่มีคนแชร์มาหลายคนแล้ว ว่าตม.ก็ให้ผ่านไปแล้วบอกให้เข้าไปทำใหม่นะ หรือไม่ก็ให้ไปทำใหม่ตอนนั้นเลย อันนี้คำถามก็วนกลับมาที่ตม.สามสิบนิดนึง เอ่อเขาถามว่าเราแจ้งล่วงหน้าได้ไหมคะ หมายถึงแจ้งที่พักชาวต่างชาติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม ล่วงหน้าก่อนเขามาเลยหรือเปล่า ถ้างั้นไม่ได้ เพราะว่าจะต้องเอาหน้าตราประทับที่ตม.สนามบินปั๊มให้เนี่ย ก็คือเอามายื่นด้วย ฉะนั้นล่วงหน้าเลยไม่ได้ ปกติไปเยี่ยมครอบครัวทุกปีไม่เคยไปแจ้งเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องแจ้งใช่ไหม คืออันนี้คือเราไม่สามารถฟันธงได้จริงๆ เพราะว่าเอาจากคอมเมนต์เนี่ยบางคนก็โดนปรับ บางคนก็บอกเหมือนกับคนนี้แหละ ไม่เคยแจ้งเลยไม่เห็นโดนอะไรเลยอย่างเงี้ย เคยมีคนแชร์ว่าเขารู้จักคนทำงานในตม.เขาบอกว่าควรแจ้ง แล้วก็ตอนขาออกเขาจะสุ่ม เขาไม่ได้ตรวจทุกคน ฉะนั้นก็แล้วแต่ ครับ ก็คือไม่สามารถฟันธงได้จริงๆ เอ่อ ก็รู้แต่ว่าหนึ่งคือถ้าไม่ได้มีธุระอะไรต้องไปติดต่อตม.ก็คือไม่ได้ต้องอยู่ต่อไม่ได้ต้องเปลี่ยนวีซ่าหรืออะไรก็อันนี้ก็อาจจะอลุ่มอล่วยกันไป อาจจะนะ หรือว่าจริงๆแล้วเป็นคนไทยแต่ว่าพาสปอร์ตไทยหมดอายุมีแต่พาสปอร์ตต่างชาติ เขาก็อาจจะหยวนก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเลยเนี่ยนะ อันนี้แหละไม่ค่อยหยวนเท่าไหร่ ต่อมาอันนี้คือการแชร์นะครับ ที่บอกว่าวีซ่าคู่สมรสเนี่ยหมายถึงวีซ่าเข้าไทยนะ <laughs> หัวข้อนี้เกี่ยวกับเข้าไทยนะ ได้เก้าสิบวันแล้วก็ต่อได้อีกหนึ่งปี แล้วก็มีคนแชร์ว่าต่อได้เรื่อยๆใช่ไหม อันนี้สองคนก็มาแชร์ ก็บอกว่าใช่ค่ะ วีซ่าติดตามคู่สมรสต่อปีต่อปี วีซ่าครอบครัวต่อได้เรื่อยๆค่ะ ต่อให้สามีทุกปี อันนี้คนนี้ confirm เพราะว่า วีซ่า non-O ที่ดีที่สุดก็คือคู่สมรสนี่แหละ เพราะว่าวีซ่า non-O อันอื่นนี่ยุ่งกว่าเยอะเลย บางคนก็อยากอยู่นานก็มาเรียนใช่ไหมก็เสียตังคอร์สภาษาไทยกันไป <laughs> หรือเกษียณก็นะ เสียค่าประกันแพงๆ แล้วก็ยังไม่น่าจะต่อได้เรื่อยๆเหมือนอันนี้ด้วย ก็คือโอเคเก้าสิบวันต่อหนึ่งปีปุ๊บไอ้หมดหนึ่งปีนี่แหละต้องออก ถ้าเป็นเกษียณนะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการขออยู่ต่อ ไปต่อที่ตม.สามสิบวันจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จะต่อได้กี่รอบคะ คือต่อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ถือว่าหมดเขตแล้ว ก็คือต้องออกไป ออกไปแล้วก็สามารถกลับเข้ามาใหม่ แล้วทำแบบเดิมได้อีกแค่หนึ่งครั้งในหนึ่งปี คือปีหนึ่งอ่ะเราจะทำแบบเนี้ยเข้าแบบฟรีวีซ่าแล้วขออยู่ต่อ สามสิบ วันเนี่ย ก็เรียกว่าหนึ่งลูปเนี่ยได้สองรอบ ฉะนั้นตอนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยรอบหนึ่งไปแล้วนะ อ่า แล้วก็ตอนออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นรอบที่สอง ก็คือหมดเขตแล้ว ถ้าจะกลับเข้ามาอีกก็คือต้องไปทำวีซ่าท่องเที่ยวแล้ว อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรแล้วก็กลับเข้ามา ครับ ตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามไหนที่สงสัยนะครับ ก็โพสต์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วก็เช็ครายละเอียดได้ใน go no guide dot com slash reopen หรือดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ